โอ้ คิดว่าเหลือแต่กระดูกไว้แห่น
ບໍ່ ກຳລັງຊອຍຢູ່
ກຳລັງແມ່ນຮອດ 100 ສົບແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ.
ຍັງຢູ່ ຍັງ
ມີຫຼາຍຢູ່ແນວຊອຍ.
ຕົ້ມເຄື່ອງໃນມັນນີ້ເນາະ.
ບາດນີ້ເຮົາໄປ
ຈອກ ພານໃຫຍ່ເຮັດເດນີ້
ເຮັດນຳ
ບໍ່ໄດ້ສຳລາ ແຕ່ເວົ້າຫຼາຍ
ຢ່າວ່າວ່ານົກນ້ອຍ
ຫວານ ຕັບຫວານ ນີ້ ເກືອບບໍ່ທັນ ໂຕນລົງໄດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ສໍ້ໄດ້ນີ້ ນີ້ ຕົ້ມໂລດ.
ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ພັນທຳ ຢ່າເຮັດ
ເຮັດດູ
ຢ່າເຮັດ ພັນໃໝ່ ຂໍຕູ້ໄດ້ເດີ.
ຕັບຫວານ ຕັບຫວານໂທດນີ້ ມາເລີຍ ມີແຕ່ຜູ້ແສຜູ້ສາວ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງເບິດສຸຂຸສຸຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຊ່ອງ BaoThambanna ເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນເລີຍ ປະມານ ດຽວນີ້ກໍປະມານ 8 ໂມງປາຍທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຈະອອກເດີນທາງໄປບ້ານວຽງທຸກຄົນເລີຍ ເພາະວ່າດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປຮ່ວມງານທາງບ້ານວຽງນະ. ທາງບ່າວເພັດເພິ່ນໂທມາຫາ ວ່າມີຂ່າວດີທຸກຄົນເລີຍ <laughs> ມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມອ້າຍຮັກບ່າວເພັດທຸກຄົນເດ້ ເພິ່ນເລີຍລົ້ມງົວມື້ນີ້ທຸກຄົນເດ້ ເລີຍເອີ້ນທີມງານໄປກິນງົວມື້ນີ້ນະ. ມາເຂົ້າທາງເລີຍທຸກຄົນເດ້ ເຂົ້າທາງສາຍຕູດ <laughs> ມື້ນີ້ຕູດກິນຈົນສົງຂາດມື້ນີ້ທຸກຄົນເດ້. ໄປເດີນທາງ ນັດກັນປະມານໝ່ອງ 8 ໂມງ ແຕ່ດຽວນີ້ 8 ໂມງປາຍ 8 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວ ໜ້າຈະຍັງບໍ່ແລ້ວດອກ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເຮັດຄົວບົງຊົງນີ້ ໄປ ຈະໄດ້ເຂົາລໍຖ້າ ໄປເບິ່ງວ່າຊິມີໃຜແດ່ຢູ່ໃນຫັ້ນຄົນນີ້. ມາຕັ້ງແຕ່ນ້ຳຫຼາຍໆ ໄປ ນ້ຳແຫ້ງໄປແລ້ວ.
ผักไก่จะฮอดกันบ่เผ็ดแล้ว แต่หลังงามนี่แม่นละ <laughs> โอ้แบบเขากินเมื่อนี่ปะแล้วบ่ปัดนี่ บ่ฮอดสิเลิกแล้วได้เพิ่งแห้งแล้ว น่าจะยังอยู่ทุกคน ตัว ก่อนโอ้ครบ ปุ๊แล้วทุกคน <laughs> โอ้เลิกแล้ววะ เกือบเบิดคนเลยเกือบมาบ่ทัน <laughs> สบายดีสบายดีโอ้คิดว่าเหลือแต่กระดูกไว้เห็น
กำลังซอยอยู่
กำลังเนาะพอดีเนาะโอ้สบายดีสบายดี มาเลี้ยงตลอดโอ้
เห็นนั่นนะ ไปทางนั้นทางนี้เลยเจ้า
แม่นแหละช่วงนี้ปวงเลาะไปเรื่อย
สายนี้
สายนั้นมีแต่ทางบ่เพชรบ่ค่อยได้ไปทางยากบ่ไหว
ง่ายแต่เดี๋ยว
นี้ง่ายแล้วเนาะไปมาเลยติ
ยัง
ว่าโอ้
ก็มาแต่เสรนอง
โอ้ยแต่บ่สวนกันจังดี
ทางนั้นข่าวสะอาด นกตัวนึงยังบ่ได้ยินเสียง ดีแล้วเจ้าบ่ไป
ดีแล้ว
ได้เต็มวิว
ทางทีมงานโอ้สบายดีในพานใหญ่
ซอยมิงไปทางใดเด้นี่
จัดบ่แม่นฮอด100ศพแล้วบ่นี่นะ
ก็ได้10 ปลาย
10 ปลายโตโอ้โตในพานใหญ่ทุกคนเลย เลือก โธ่ โอ้ กำลังทุกคนเลยกำลังเห็ดครัวอยู่นะ น่าจะแล้วละครัวแต่เหิงแล้วบงทรงเลยนะ มาบ่ทันซอยจุซ้ำเนาะ
โอ้นี่ยังอยู่ ยัง
มีลายอยู่เนี่ยซอย
จงไว้มันออกลูกเลยเด้อหมูนั่นนะเอาเบิดหลาย
กันใหญ่นี่สมคอยเยอะมากขังสะเคาะไว้ไปเลย
เลี้ยงไว้บ่
เลี้ยงไว้
โอ้ยจงไว้เอาลูกแน่คือจะคอยเอาเป็นแน่เอาแต่ตัวเถิกจงตัวแม่ไว้เลย
โอ้ยในนั้นน่ะมันเป็น
มันนี่มีอันเชิงแล้วตัวเถิก
บ่เชิงแล้วเลยเด้เอาเห็นมันผสมพันธุ์แล้วเลยย่าบัดนี้นะเอาตัวเถิกเลยบัดนี้นะ
กุยหำไม่ได้เอาตัวเถิกไอ้โน่
เลือกแซวทนเลย ต้มเครื่องในมันนี่เนาะอ๋อต้ม ลึกในครัวเขา ต้มเครื่องนอกเครื่องในทนเลย ไปเบิ่งซอยก่อน
เว้าได้เลยเด้บัดนี้เฮาไปจอกบักเคิงๆเว้าเป็นแล้วเด้บัดนี้นั่น
ในพานใหญ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
เฮ็ดน้ำ
นี่
นะจำข้อมันได้เฮ็ดนี่ได้
อันนี้บ่
โอ้ของแท้ได้
7 ศอก
กว่าเลย ผ่านเกตพุ่น7 ศอกนะ
ผ่านเกตบ่
7 ศอกผ่านเกตนะ
จัด7 ศอกเนาะ
มาเจ็ดเลยเด้
ปั๊บมาเจ็ดบ่เมื่อนั้นปั๊บมา10เนาะ
บักลามโลด
มีแต่นายพรานใหญ่ได้มาทางนี้ทุกคนเลย พานต้น 100 โตพันต้นนั้น
มีฮอดดอเลย
นี่
ไม่ยัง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 
ในพานใหญ่ในพานใหญ่ บ่ได้เคยเห็นแต่หึงเลย
ไปหาตู้ดูเบิ่งในท้องนะ จุกเลย
เป็นได้เดี๋ยวนี้นะออกป่าแล้วเขาจะบ่เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ มันคือก้าวเมื่อวานนี้ก็ได้โอ้หลายช่ออยู่
บ่ ว่าสามที่ศอกพุ่นนะ
3-4 ช่อผู้ได้เมื่อวาน เออ
อ๋อพี่ลึกเนาะ
นี่พันใหญ่เพื่อจับ
เตตู้เย็นแบบบ่ว่างเลยเนาะ เอาเข้าแช่ตลอด
บ่มีตู้เย็นเห็นแห้งตลอด
แห้งตลอด
เออ
เอามาผู้เดียวบ่มื้อนี้บ่
ฮะ
ครูได้ซั่น
ครูนะ มันอยู่ประทันมาตำลังมันเรา
เอาแล้วครูเพิ่นใช้เวลาขนาดเนาะแต่งโต
คนงามเด้ กินแล้วบ่กินแล้วบ่
เบิ่ง
ดีสบายดี
ลอมก่อนทุกคนเลย
ใช่สองคน
เอาซอยจุก่อน สำลา เอา จะหน่อยจะบ่ได้กินเอาก้อนกันแต่เว้าหลาย
อย่าว่าว่านกน้อย <laughs> มาต้น คือประมาณตลอดว่ะ
คนมันหมาน
เอ
ตรงนี้โด่งแล้วหลาย
อ
หลาย เนาะ
พันทำมาแต่ใช้อย่างเดียวโอ้
กินก่อนกินก่อน
ยบ่ได้บ่ได้พันทำ
โยมมาก่อนเว้ยเจ้าผัด
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้พันทำนี่หมูป่าใหญ่จนหามบ่รอดว่ะ
สีโซฟาแล้วบ่
บ่ฮ้องพันใหม่จะค่ำ
โอ้ยสิไปงานดองบ่อันนี้เขาว่าแต่งโตพิลึกแต่อันนี้นะ
ไปงานดองว่ามันเสือซากเบิดยังในเสือนี่สวัสดีสวัสดี
โทรหาพานใหม่ซ้อยม้อย
พันทำนี่ไรหมูป่าใหญ่น่ะ บ่ชวนพันใหม่ไปหามพอดีหามบ่รอดกะ
ฮะส่วนน่ะเลยพานใหม่ไปปะทุกคนเลยผู้ไปเมืองนองเมืองแนงผู้
ไปเมืองนองมาแล้วได
มาไปทั้งจะไปเมืองนองจะคอยกับหมานโลดโอ้ยว่า
ไปเมืองนองมาโลด
ก็ต้องเงียดเงียดเงียดแต่พอดีเพิ่นไปเมืองนองปะว่ะ <laughs> เอาหมูปลาใหญ่แล้วว่ะ
เอาไปไหม
ฮะ
ตาแสบ
ยองยองยอง
เออบ่
ก่อนคนนี้
นาอยู่เตงนะมีเกิง
ตับหวานตับหวานนี่ เกือบบ่ทันคนในป๊าดโตการพวกกันละมาแต่เช้ากะ
มาไก่ใช่บ่จ้าล่ะ
มาแต่กุนหิน
อ๋อเคยอยู่เคยอยู่
บ่รถพยุนาก็มานี่
เฮ็ด
นี่ย่างไปเอารถอยู่แต่นาผู้นี่คนนี้ โตนลงได้นี่บ่ได้ซอได้นี่นี่ต้มรถนี่แม่นบ่แจวแจวจำบ่นี่
เออแม่นล่ะเจ้า
นี่
อย่าเฮ
เพเจ้าเพ
นี่
็ด
เอาไหมนี่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดพันทำอย่าเฮ็ด
พันไหม สาย GPP เฮ็ดดู
อย่าเฮ็ดพันใหม่ขอตู้ได้เด้อขอกินได้เด้อ
เอาดู เอารถนะเอาเลยเอาเลยเลย
นี่นี่ คำน้อยๆคำน้อย
แซ่บ
กินพวกนี้ไม่ให้เรื่องซ้อยอบมาได้
เบิ่ง
จะเลิก
ลองมันคนเลย ตับหวานตับหวานคนเลย บวกสองบวกสอง
น้ำ
หอนท้องหอนท้อง
มาดี โอเคโอเค
โอเคเนาะ
มา มีนั่นเพจมีแต่เอ็กโคได้
มาบ่เฮ็ด
บ่ทำอย่าว่าสันว่าสีได้ผมน่ะมีเฮิรนก็มีคุณก็ผมอยู่หัด
มักบรรยากาศนี่
บรรยากาศฝน
แน่
ปีนี้ถือว่า งวดที่2ที่มาจัดนำบ่เพชรคนนี้บ่เพชรโทรหานี่
มีพ่อเอ็กพอได้นะ
มาขออนุญาตเด้อไผบ่กินดิบ
เดี๋ยวมันนี่ยันนี่พอ หยอกมันโอ้บัก
ของแซ่บ
มาได้
ของแซ่บบ่ต้นฮู้จักมองแซ่บได้บ่ต้นนี่เนาะ เอิ้นเมียก็ลืมเลย คะนาบ่นี่
คะนาหญ้าเห็นนี่ยาม
คะนาหญ้าเห็นเนาะ
ยามฝนนะ
อ่ะลองดูคะนาหญ้าเห็นนี่
สบายดีทุกคนสบายดี
ถือว่าเรียบร้อยแล้วทรงเฮือปีนี้เนาะ
เรียบร้อย
ได้จะขันปีนี้นะ
ถ้านับถ้ามีขันมะนาแสดงว่าสองขัน
ได้สองขันเนาะ โอเคเด้บ่เสียแฮงอะเด้นั่น อุตส่าห์ลงทุนบ่ได้ซ้ำเศร้าหลายมือเนาะ
บ่แล้วฝันเห็นผู้ชาวก็เผาตื่นแล้วได้
เผาตื่นแล้วเนาะ
แต่ตอนนี้ฝันได้
ฝันได้แล้วบัดนี้เนาะ
ฝันได้แล้ว
อนุญาตแล้วสีพายเพิ่นเด้ สีพายเนี่ยบ่ตั้งใจอีหลีหล่อได้จังได้เลยพายเหือได้มันจะไปพายกับพายบ่ได้เลย
มีก็โชะเด้อเราได้มีควายได้ได้
เขาว่านี่จนได้แยกห้องนอนกับเมียพุ่นใด
บางคนก็นอนอยู่ห้องการ แต่ชุมเฮายังบ่ถึงขั้นนั้นยังบ่เป็นมืออาชีพขนาดนั้น
เนาะ ถ้ามันมีอากาศแล้วมันลุกแล่นแล้วเนาะ
ปีหน้า ยิ่งใหญ่กว่าเก่า
ยิ่งใหญ่กว่าเก่าบ่
ที่เมียมาปีหน้า
เจอคักได้เลยเมียมาญาติที่โลยแหละคันเมียมาสิ
บ่ได้ป้าลูกเออไม่
ถึงได้
สวัสดีสวัสดี
บ่ได้เอาคู่มานำบ่เดี๋ยวนี้ฮะไปชิเลอร์คู่นั่น คักแน่ได้หูขาดได้ปีนี้ก็ได้ <laughs> ปีกายนี่หูใจได้ปีกายนี่นะ ปีกายนี่โอ้คนปีกายเป็นธรรมดาได้เป็นจัดการปีกายนี่เมียงอกได้ปีกายเลยปีนี้ถือมานำได้ปีนี้ได้ ป้าอีกมื้อนี้กะ
ถือนะ
ฮะ บ่ถืออีกเทศโลดเจ้ามือแรงนี่หูขาดอยู่แท้ๆ วาดเพิ่นอาจจะโตแล้วหมูปีนี้นะ
สองสาม
สามโตแล้วอ๋อในผานใหญ่แลบาทนี่ เอาพอได้จักโตได้ตัวเดียวกับตัวซ้ำบ่ซ้ำจังได๋ มันสั่งแงกๆเลยไปซ้ำเอา สบายดีสบายดี ผ่านเกตนี่บ่ได้ร่วมงานก็ถือว่าโดดเติบเลยคนนึง
ขอเจ้าไปเชื่อก็ขอเฮแล้วบ่
ย่านทาง
โอ้ยหมูใหญ่นี่ตุ้ยขึ้นเลยเนาะ
โอ้ยตรงนี้ได้กินดีตรงนี้นะ
ได้ดูก็เอาอีเนาะ
ย่านทางบ่ไหว ทางยากโพดแต่จะอีกบ่เกินอาทิตย์หนึงจะได้กลับมาตูดทางบ้านเวียงแล้วบัดนี้นะ
ยอมรับบ่ทาง
สุเจ้าไปรี่ดีๆเด้อจะได้คอยเป็นน้ำหาเลย <laughs> คอยฮู้แล้วหมองเจ้าอยู่หั่น
ว่าแล้วแหละ
โอ้ไปนอนหาอยู่บ่อนหั่นเลย <laughs> คอยฮู้แล้วหมองเจ้าอยู่
ใช่บ่เฮ็ดอยู่ดอก
พวกเพิ่นไปใส่ดอกอยู่แต่หมองเก่าเนาะโอ้บ่ใหญ่หมองหมานเนาะ
มันมามันนั่น
ข่อยว่าที่คอมเมนต์บอกเจ้าง่ายแน่แมงวันหลายพุ่นแล้วว่ะ
เพิ่งแมงวัน
ฮะ
เพิ่ง
เพิ่งบ่นั่นมึง
ดัน
โอ้ยได้อยู่ได้หลายก็ดอกกระเดียนน่ะหมานพวกก็รอบแมงวันเขียวจนเต็มว่ะ
กินซีนนะแม่งนั่นนะ เขาว่า
กินซีนแมงหุ่นอันแมงอันนั้นก็ได้แมงดันนั่นนะ
ก็มีแม่งแม่งอันนั้นลายขาแม่งนั้นมีเจ้าเป็นนี่มันก็ต่อเจ้า
นี่อีกลงมาแต่พูดรอบหนาก่อนจีมาตูดทางนี้ <laughs> มาตูดนี้บาวาดนี่นะหุ่นหมานบาวาดนี่นะ
อย่ามาแล้วเดี๋ยวนี้อีประมาณเดินไปแล้วมาแล้ว
เกือบมาแล้วนะ ไปน้ำเจ้าพัทยาไปสิยิงบ่ถูกสิ
หมดแล้วมันเลิกแล้ว
หมดเนิกแล้ววะ
กิวหมดแล้ว
เบิดกิวแล้วเนาะว้าเฒ่าจะได้เห็นผู้สาวน้อยยังหันใส่มังๆอยู่เฮ้ยมื้อนี้บ่มาบ่มื้อนี้เนาะสาวไม่ห้างไม่หมายนะมื้อนี้เนาะบ่วาดดีดจักบาทนี่ <laughs> เห็นบ่ได้พานปลาซิว เขาเมื่อนี่ปลาแล้วจังมาปลาดูได้พานปลาซิว
โอ้ยเจอเขาฮะก็ไม่หอยอีกแล้ว
ใส่ได้นะ
อยู่ไหนเฮ้ย
ไม่ได้เข้าลายนะ ผู้ทีมงานมันนี่เพียบคนเลยรวมโตมองรวมโตกันเลยเนี่ยนะ
โอ้ยเพิ่มคนจิตเก่งได้ไหม
ยามบ่แห้วนะ
ชุดท้ายก็อายตาแดงจะไปได้จะไปได้
โอ้ในพานใหญ่เป็นหนาเด้ก็ต้องให้นี่นะเมานะ
เยาะเม่มา
เมามาพูดกินแบ้มดตัวหนึงย่อเฮิร์นเจ้า
เขาบ่ให้บ่กินผู้เดียวเบิดเป็นโตพุ่นนะ
บ่หลายคน
เออจะว่ากินผู้เดียวเบิดโตหนึงว่าอะไรโจ้พี่เลือกคนแรกนั่นสิ
เคยได้บนย่อเฮิร์นไพ่เคยได้บน
เออไปยามไม่แห้วจะได้มันเน่าได้
อย่าและหนาวก็ไปเฮ็ดไปได้
โอ้ยใครเยอะเห็ดประแดกจะต้องเห็ดประแดกนั่นแหละบ่ได้เมียมานำมันมื้อนี้เนาะ
บ่
มาผู้เดียวโลดเนาะ
เออ
โสด
คันมีมานำเนี่ยมันสิเกะกะเอาไปจับมันก็ต้องรถมา
เนาะโอ้โห
บ่วาดได้บ่วาด
บ่มาแล้วบ่สาวอยู่กับตองนั่น
ท่านมาบ่วาด
มาบ่
บ่วาดโทรอยู่ท่านมา
เออได้มาบ่ไปเนาะบ่ว่าเพิ่นมีสายอยู่นำเพิ่นเด้
เออวัดคนใจอยู่ได้อวัด
เออมาบัดไรโอ้มื้อนี้ได้มาตูดบ่เผ็ดอีกแล้วมื้อนี้นะ
มากิน
มื้อนี้เพิ่นเชิญมากินได้ทุกคนเลยอย่าว่าได้มาตูดมาตีดได้
ไม่ได้มาตูดดอก
ตอนใด
มากินตั้งเชิญมากินนี่แหละ
เชิญมากินได้แต่พอเนาะ
แมน
พยายามแห้วบ่มื้ออื่นนะ
คิดอยู่ได้
บ่โอ้ โดนแล้วบ่พยายามนะ
ทิศนึงไง
ที่นึงแหละโอ้ยถึกแล้วป่านนี้
ยังวะ
หมูนี่น่าเน่า
น่าเน่า
ขั้นตัวแดงๆที่เน่าไว้ได้ จักหลัง
ห้า
อ๋อผู้ดีผู้ดีหมาน ได้โตแล้วแต่พออันหมูแถวนี่
ตัวนึง
หาถึกตัวเดียวเนาะ
แม่น
แน่นอนแน่นอน
คือว่าเขาว่าเป็นนายพรานใหญ่เมื่อกี้นะได้หมู
โอ้ได้ลูกซ้ำซ้ำเอา ซ้ำเอา โอ้ ไปโฮ บ่จุข่อยจัดลงแล้วล่ะไปนำเอิ้นเขามาหุมเอามาโฮโฮบ่เว้นหมูตัวจัดแล้วนะได้ตัวใหม่อีบัดนี้นั่นเป็น2โตมือเดียวนะ ตัวละ4ศอกปลายกับ3ศอกปลาย
กินสีมันเนาะ
กินหมานเป็นหมานเนี่ยมา
ไปนครมีมันหมดจังเลย
ข่อยยังสิไปตูดเอาน้ำเจ้าอยู่ เจ้าหนีจากไสบ่ได้ดอกเขาจะไปนำไปโลดมองกันเจ้านอนนั่น
โอ้ยย้ายแล้ว
ย้ายแล้วบ่
ด่านแล้ว
ขึ้นด่านก็จะไปเฝ้าอยู่หั่นแหละ เจ้าน้อยไปตูดพานต้นคนเลยคนหมานเถอะเลยปีนี้บ่แม่น20โตแล้วบ่
มันบ่สิฮอด
80บ่80โตคนได้ปีนี้ได้
นี่น่า80โตละ
เห็บใช่ไหม
เอาแล้วพันไม้กับพันไม้มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วได้บัดนี้เริ่มมีอาการแล้วได้
สาวนั่งข้างซ้ายข้างขวา
แต่ละคนนี่บ่ธรรมดาแต่ละคนนี่เนาะโอ้
บ่ธรรมดา
ไม้นี่ก็บ่แม่นจะย่อยได้ไม้นี่ก็ได้ บ่ได้ลงง่ายๆได้ไม้นี่ได้ ระดับ3คนนี่ยังอยู่ ยังตั้งอยู่
น้ำแข็ง
ไม้นี่ผู้นึงก็ลงแล้วไม้นี่นะ ไม้นี่บ่ปานใดไม้นี่ บ่เก่งเท่าไม้นี่ ไม้นี่3คนยังเอาอยู่ได้
3คนเอาอยู่
เอาอยู่ เจ้านี่ผู้เดียวนี่โอ้ยเลย
มันหลายลีลา
หลายลีลา มารอบนี้ก็ถือว่า คนกับบางนั่นคนเลย ยังมาซ่าน้อยนึง <laughs> เมื่อท้องหลายเลย ในการจะน้อยจะได้เดินทางกลับคนคนจะน้อยกันเพราะว่ามื้อนี้จะไปซอยเขาปั้นเขาแน่มื้อนี้นะ ซอยเขาปั้นเขาแน่ครับ ตอนนี้เขากำลังมัดกำลังขนอยู่ตอนนี้ มาเยี่ยมยามถามข่าวทางทีมงานสักก่อน นี่กลับโอ้มีแม่ค้าเพิ่นมาขายซาลาเปาทุกคนเลย ขายซาลาเปาถึงขายยังแน่เนี่ย
ขายไข่ลูก
ขายเบิ่งดู
ซาลาเปา
โอ้อันนี้ซาลาเปาเลยเนาะ โอ้ ขายก้อนเท่าไรซาลาเปา
ก้อน5,000
ไข่ลูกเด้
หน่วย3 หน่วย
3 หน่วย 20เนาะ
3 หน่วย 20
ไอ้เขาจัดการเลย เมาเลยไอ้เขาเมาเลย
29หน่วยไล่มัน
29หน่วย ไล่นู่นบนไฟเก่งเลข29หน่วย3 หน่วย 20
20,000
แม่ค้าโอ้ยรถ29หน่วย 3,000
แม่ค้าขานเมื่อกี้
โอ้ย เจ็บไปเท่าละ3เท่าละ3เอา ถือว่าเราบ่ได้หาบเมื่อยนะ มาฮอดนี่แล้วแม่น
200,000
ทางไอ้ใหญ่เพิ่นจัดการเลย เมาเลยเพิ่นน่ะ
200,000 220,000
240,000 ตืมน้ำที่ซื้อหลายปานนี้กะต้องตืมน้ำแลแนวมัน
240,000 ตืมบ่หั่นน่ะ
ตืมซะ
ค่ะเติมค่ะเมาซาลาเปาก็ค่อย
โอ้มันบ่เข้ากันบ่ได้กับซาลาเปากินกับเบียร์มันคนละเรื่องแล้วได้นี่เด้
240,000 วะ
240,000
อันสองน้อยกับ10,000ซะ
เออเอา250,000
เอา250,000
มันยังบ่ได้ถอนกัน
คือบ่
สองหน่วยเลย
อาจารย์นะจะแถมคู่เด้อ
240,000เราไปให้250,000คือบ่หั่นเนาะ
แม่นตื้มสองน้อยกับไรสน้อย5,000ซะ
ตืม
กันน้อย5,000เขาขายกัน
ขอบใจละหลาย
ขายไข่
น้อยเธอขายน่ะ
300ซ่า
มาพี่ก่อนทางนี้ก็มีหูคือกันได้นี่ได้
สวัสดีสวัสดี
สาวนิ่มนี่หิวตู้เลาะแล้ว
นะทางนั้นก็ทาอยู่
เอาเปิดนี่ก่อนหน่อยนึงเอาจากเพลงก่อนเอาจากเพลงก่อน
มีไพ่เดี๋ยว
เอาเสียบตัวก้นประมาณปลาซิวฮะ
เกว่าเกว่า
เสียบตัวก้นนะโอ้ผ่านเกตห้อยกินบ่มีแจวมาคนละเรื่องนะเอานี่แจวมันนี่นะเอานี่ห้อยซะก่อน
นี่ได้
เออโอ้ยกินไข่ลูกบ่ได้ห้อยแจว
ว่าโหยบ่
เออห้อยใส่ตะกอนโอ้ยมาอีกแล้ว
เชื่อตลอด
เออห้อยซะเลย
กล้ากินเลยนี่เฉย
อ้าวลูกมันบ่กล้ากินอีก
กล้ากินเลย
เสียของเลยก่อน
เสียของแล้วบ่กิน
ไข่ลูกกินลูกมันเลย
กินไข่ลูกบ่กินลูกมัน
อันนี้ได้แซ่บได้
บ่
อันขาวๆกล้องขาวๆนี่
แซ่บเนาะอ๋อผ่านใหม่ผ่านใหม่เพื่อได้ของเล่นใหม่ได้ โอ้คักคักคัก
ทางซอก
ห้วยล่างล่างล่าง
ล่างบ่
เออล่างได้บัดนี้ได้
นี่เอาน้ำมา
น้ำเบียร์มาล่าง
เอาน้ำเบียร์มา
เย็นในพันใหม่ได้
เย็นใส่
กล่องไม่ได้
เออเอายกเลยล่างกล้องเด้
โดย
ทางอันผู้ใหญ่ใจดีทางอายเพิ่นซื้อให้ด้วย
อยู่ในนี่
พันใหม่เพิ่นได้ของแท้แล้วบัดนี้นะ
ลุมติบ่
มีอันนั้นบ่มีขาจับบ่ครับ
เฮ็ดจังได๋คือมาย้ายโต๊ะย้ายตังบัดนี้นะ
แถวนี้ผู้สาว
ฮะโอ้ฮู้จักความเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ค่อยมักผู้สาว
มาเลยมีแต่ผู้เสผู้สาวได้แล้วครับ
ผู้ชายไม่ห้างนะมาเร็วนี่นะ
ผู้สาวเมียเขาก็มี
ไม่ห้าง
สบายดี
อันนี้ก็ไม่ห้างนี่
เออ
ไม่ห้างนะมาได้เร็วนี่นะ
โอ้แม่นบ่นี่
อยู่พี่ยังบ่พี่อันนี้ก็ไม่ห้างนี่กะ
อันนี้ก็แม่นอีก
ไม่ห้างมั้ง
โดเออไปหาใหญ่โตใหญ่ตังมาก่อนเท่ากันวันนี้จะได้เมื่อป่าได้บ่เพชรได้บัดนี้ได้
บ่บาแล้วบ่
เออขอบอกขอบใจหลายเด้อ
มีหายแล้วบ่มีโทรนำแล้ว
เมียโทรไปปั้นเข่าซอยเขาเลยเมื่อก็ได้เด้อขอบอกขอบใจหลายๆโอ้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อโอ้เมื่อก่อนเจ้าหน่อยจีกลับมาตูดพันใหม่
โชคมาโชค
ทองใหม่บรรณาเดินทางกลับก่อนคนเลย ເພາະວ່າຟ້າວຄາວຽກຢູ່ແຕ່ບ້ານນີ້ ພໍຈະໄດ້ໄປສົ່ງແຮງເຂົາທຸกຄົນເລີຍ. ເຂົາປັ່ນເຂົ້າມື້ນີ້ ໄປປັ່ນເຂົ້າສົ່ງແຮງເຂົາ ກັບກ່ອນ. ເອົາ ມີແຕ່ສຳລັບຄລິບນີ້ປິດຕົວນີ້ກ່ອນ ຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າ ພໍ້ໃໝ່ທຸກຄົນ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍ.